อาจารย์หลี่โกหกกันนี่หว่า ไหนบอกว่าร่างกายจะสามารถทนผลกระทบของยาเพิ่มพลังกายระดับห้าได้ หลังจากที่กินยาป้องกันสภาพร่างกายไปไง แต่ไม่เห็นจะบอกกันเลยนี่นาว่ามันจะเจ็บขนาดนี้ แค่เพราะอยากจะแข็งแกร่งกว่าเดิม นี่มันมากเกินไปหรือเปล่านะ มันก็น่าขำจริงๆนั่นแหละ จะช่วยโลกยังไงงั้นเหรอ ไม่สิ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นซะหน่อย ที่ฉันยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อจะให้ตัวเองมีชีวิตรอดและก็มีชีวิตอยู่เพื่อครอบครัวของเราเองต่างหาก ฮะ ฮะ โอดครวญตอนนี้ยังดีกว่าทำอะไรไม่ได้เลยในอนาคต ถึงข้อดีของการรีบอัพความแข็งแกร่งของกระดูกมันจะเห็นได้ชัดก็เถอะ แต่ก็ยังต้องการปรับตัวอยู่ดีนั่นแหละ พอเลื่อนขั้นมาอยู่แรงอันดับสามแล้ว ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของระบบจะดึงข้อมูลสินทรัพย์ออกมา สามหมื่น และเหมือนจะต้องใช้เงินราวๆ หนึ่งจุดแปด ล้านเพื่อที่จะทำให้สำเร็จ กับการอัพกระดูกทุกชิ้นด้วย ตอนนี้มูลค่าทรัพย์มี สามสิบสองจุดหก ล้าน และเงินสดอีก ยี่สิบสี่ ล้าน หลังจากที่อัพกระดูกจะยังเหลือส่วนกระดูกส่วนหลังอีก ยี่สิบหก ข้อซึ่งต้องใช้เงินถึง สี่สิบ ล้าน ซึ่งมันเพียงพอและสำหรับตอนนี้ อาคารสองโม่โหทางทิศใต้ ศูนย์จำลองการต่อสู้ ประตูทางเข้าของถ้ำมันไม่ได้เชื่อมต่อกันกับโลกจริงของพวกเรา ประตูทางเข้าทางทิศใต้ไปยังถ้ำเมืองหลวงนั้นจะเป็นทะเล หนึ่งพัน กิโล จากทางเหนือคือที่รวมตัวของพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในถ้ำ อีกในหนึ่งก็คือมีประเทศจีนอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในถ้ำแห่งแสงและถ้ำเมืองหลวงใช่ไหมครับ ใช่แล้ว นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้มาแต่วันนั้นมันยังไม่สมบูรณ์หรอกนะ มันจะเยอะไปแล้ว มีดวงอาทิตย์อยู่ในถ้ำด้วยเหรอครับ แล้วพวกเราจะระบุทิศทางกันยังไงล่ะครับ ในตัวถ้ำจะประกอบไปด้วยวัตถุคล้ายๆกับหินเวทที่ทำหน้าที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ ดังนั้นบอกไม่ได้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นหรือตอนตกตอนไหน กลางวันและกลางคืนจะเกิดสลับกันภายในชั่วขณะ สามัญสำนึกของมนุษย์บางอย่างก็ไม่ถูกต้องเมื่ออยู่ในถ้ำพวกเราสามารถทำได้แค่วางใจกับแผนที่พวกเราทำขึ้น จำได้ยังไงกัน ภูเขากับต้นไม้ในถ้ำก็โตได้เหมือนกันเหรอ นายกลัวหรือไง จะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ถึงหมอนี่จะฉลาดแต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ดีละนะ จำได้ใช่ไหมว่าเราลงเรือเดียวกันแล้ว เพราะงั้นนายจะหันหลังกลับไม่ได้แล้วนะ ฉันจำได้ว่าพรุ่งนี้มีคลาสฝึกตอนเช้า นายอยากจะมาฝึกกับฉันไหม เพื่อต่อต้านการลุกลานจากในถ้ำ พวกเราจะสร้างฐานที่มั่นตรงทางเข้าปากถ้ำ เมืองที่ใกล้ที่สุดก็คือเมืองเทียนมา เมืองเทียนมามีประชากรมากถึง สามสิบ ล้านคน และมีกองกำลังกองทหาร สองหมื่น นาย และทั้ง สองหมื่น นายคนนี้คือจอมยุทธทั้งหมด และพวกเรายังมีทหารประจำการไม่น้อยกว่า ห้าพัน คนที่คอยประจำการอยู่ที่ถ้ำเมืองหลวง พวกเรา ห้าพัน กว่าคนคงจะสามารถเอาชนะพวกนั้นได้ ฟังดูเหมือนพวกนั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก ผิดแล้วละ นี่มันไม่ใช่การเผชิญหน้าแต่มันเกือบจะเป็นการป้องกันแล้ว กลุ่มอื่นๆต่างก็ต้องพบกับความสูญเสียและการถูกโจมตีได้ง่าย พวกเราไม่สามารถทำลายเมืองเทียนหนานได้ เว้นแต่พวกเขาจะมีกำลังพลมากพอที่จะต่อสู้กับทั้ง สิบสาม เมือง เมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว พวกระดับแกรนด์มาสเตอร์มากกว่า สี่สิบ คนรวมตัวกันที่เกียวโต เพื่อที่จะทำลายถ้ำที่เกียวโต ผลที่ตามมาคือการนำไปสู่การตายอันน่าสยดสยองของเหล่าผู้แข็งแกร่งในส่วนลึกของถ้ำ และมีระดับมาสเตอร์ตายไปมากกว่า สิบหก คน สิบหก คนเลยเหรอ อาจารย์ และแบบนี้พวกเราจะมีหวังหรือครับ หรือแค่ป้องกันอย่างเดียว ไม่ต้องคิดลบเกินไปหรอก อนาคตพวกเรายังคงสว่างไสวอยู่นะ เมื่อไม่กี่ปีมานี้ มีระดับมาสเตอร์มากมายในประเทศจีน ดังนั้นพวกเขาจะสามารถป้องกันและซื้อเวลาให้กับพวกเด็กๆ เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้ในอนาคต ต้องจำเรื่องข้อมูลของถ้ำเอาไว้ให้ได้นะ จงไปที่ถ้ำและค้นหาหินเวท เพื่อสมุนไพรล่าพวกสัตว์และก็มนุษย์ถ้ำซะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังจากหินเวทนั้น ตอนนี้ใช้กันอย่างกว้างขวาง การฝึกฝนจอมยุทธ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ อุตสาหกรรมการทำอาวุธ แม้แต่เอาไปใช้ทำยา หินพลังเวทสามารถแบ่งออกได้สองชนิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นหินพลังเวทพื้นฐาน อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นหินพลังเวทสำหรับอัปเกรดพลัง ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการฝึกที่ตามมา มีบางพื้นที่มนุษย์ได้ลงไปสำรวจมาแล้ว โอกาสที่จะเจอของดีก็มีมากขึ้น มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะอัพระดับให้สูงขึ้นเป็นระดับมาสเตอร์โดยตรงได้ในอนาคต ฮะ อะไรนะ อัพระดับเป็นมาสเตอร์ได้โดยตรง มีของดีในถ้ำด้วย คงจะดีมากแน่ๆถ้าเกิดว่าอัพระดับได้เป็นมาสเตอร์ ทำไมพวกเราไม่เคยได้ยินมาก่อนล่ะ มันเป็นความลับเมื่อไหร่ที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อนั้นก็จะรู้มากขึ้นเอง แน่นอนว่ารายละเอียดส่วนนั้นฉันจะยังไม่บอก เพราะพวกนายยังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอ ถ้าอยากรู้แล้วก็จงแข็งแกร่งขึ้นสิ ฉันจะเข้าไปที่ถ้ำแล้วก็จะฆ่าพวกศัตรูให้ได้ ฉันก็จะเข้าไปด้วยนะ จงฆ่ามัน พวกมันให้หมดเลย เรื่องนี้เราต้องศึกษาให้รอบคอบ บางทีฉันอาจจะสามารถหาไอเทมที่ได้เครดิตเป็นพันๆได้ และทำให้ราคาทรัพย์เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยล้านได้ก็ได้ อาจารย์ครับทุกคน อาจารย์ผู้ช่วยกลับมาแล้วครับ นักเรียนทุกคนไปที่ประตู ผอ.มหาวิทยาลัยโม่โหวยูเหลิน แรงสูงสุดอันดับแปด นี่มันคือสงครามขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จด้วย มีจอมยุทธระดับหกถูกฆ่าตายสามคนในถ้ำแรงระดับห้าทั้งหมดสิบเอ็ดคน แรงระดับสี่อีกยี่สิบเจ็ดคนอย่าให้พวกมันหยามศักดิ์ศรีประเทศเราปลุกระดมพลังของเราไปสู้กับพวกมันซะ เหล่าอาจารย์ที่เสียไปล้วนแต่เป็นอาจารย์แห่งศิลปะการต่อสู้ทั้งหกคนของโรงเรียนโม่หัวของเราห้ามยอมแพ้เด็ดขาด ไปพักเถอะกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ คำนับต้อนรับเหล่าฮีโร่ทั้งหลาย เข้าสู่วิธีฝังศพแห่งวิหารวีรชนโม่จะคอยสนับสนุนครอบครัวของเราวีรชนต่อไป ว้าวันนี้มีสงครามในถ้ำเมืองหลวงปีศาจนี่ผู้นำคนก่อนเองก็ได้รับบาดเจ็บมานานแล้วเกรงว่าอาการบาดเจ็บอาจจะลุกลามไปมากขึ้นก็ได้อาจารย์คะ อาจารย์อาจารย์ไม่เป็นไรใช่ไหมคะแขนของอาจารย์ <laughs> อาจารย์ไปกลับมาแบบมีชีวิตอยู่นะเธอจะร้องไห้ทำไมล่ะนั่น ความเป็นความตายบางครั้งมันก็ช่างเรียบง่ายถ้าวันหนึ่งครูตายไปตอนที่อยู่ในถ้ำครูก็ไม่ต้องการเห็นน้ำตาของพวกนั้นถ้าเป็นไปได้พวกเธอต้องแก้แค้นให้พวกครูถึงจะถูก พี่โหลหยุนซีจะสามารถรับมือได้แน่นอนค่ะอาจารย์ อวัยวะภายในของอาจารย์เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างน้อยต้องใช้เวลารักษาถึงสองปีเพื่อที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ฉันคงให้เธอทำหน้าที่อาจารย์ฝึกสอนไม่ได้แล้วล่ะนะส่วนหยุนซีฉันจะรับช่วงต่อเองแต่ฉันจะไม่คอยปกป้องเขาเหมือนกับที่เธอทำหรอกนะถ้าเดือนนั้นเธอไม่ชักช้าและเลื่อนขั้นเป็นแรงอันดับหก แล้วล่ะก็เธอคงไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้ อย่าบอกนะหนูเป็นสายให้ได้อาจารย์อย่าคิดแบบนั้นสิ อาจารย์ไปก่อนหน้านี้อาจารย์ปกป้องพวกเรามาตลอดเลยเหรือครับก่อนจะทำภารกิจนี้ทางโรงเรียน ต้องส่งใครสักคนไปคอยคุ้มกันพวกนักเรียนในระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วอีกอย่างพวกเธอทุกคนต่างก็เป็นนักเรียนที่มีค่าของโม่โหวนะ อาจารย์ลู่บอกว่าการกระทำแบบนั้นเป็นการกระตุ้นความก้าวหน้าของพวกเธอทุกคน อีกอย่างพวกเธอก็ไม่ใช่เด็กใหม่แล้วนะคราวหน้าต้องระวังให้มากกว่านี้เอาละกลับกันเถอะอาจารย์ลู่กับครูต้องไปศึกษาก่อน ที่ถ้ำอย่างนั้นเหรอ บ้านของจอมยุทธเหรอถ้ำกันเหรอจะจะฆ่าพวกมันทั้งหมดเลย ในหัวใจของอาจารย์ทุกคนล้วนแต่มีความเกลียดชังและความคิดที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นคืนนี้ไม่ใช่มีใครสักคนในโม่โหวสามารถข่มตาหลับลงได้หรอกนะ ภายในสิ้นปีนี้ถ้าเธอไม่ยอมใช้เงินหนึ่งร้อยหยวนอัพค่ากระดูกของเธอเธอก็กลับบ้านไปเถอะ เซียวเหมยเธอก็รีบขึ้นไปอยู่แรงอันดับสองขั้นสูงสุดก่อนที่จะเข้าถ้ำด้วยขายบริษัทให้ลุงเธอซะสิไม่ใช่ว่าเขาต้องการอยู่หรือไง แล้วพอได้เงินมาก็มาซื้อยากับครูแล้วก็เตรียมตัวเข้าห้องฝึกเพื่อฝึกฝนได้เลย แต่ว่าอาจารย์ลูกคะนั่นเป็นสิ่งที่พ่อเหลือไว้ให้หนูนะใจเด็กโง่เธออยากตายอยู่ในถ้ำเหมือนกับพ่อของเธอหรือไง ในตอนนี้นะสิ่งสำคัญที่สุดคือการหาทรัพยากรมาช่วยพัฒนาการก้าวหน้าของเธอนะ แค่บริษัทของเธอมีมูลค่า หนึ่งถึงสอง ล้านแล้ว แค่นี้มันก็เพียงพอที่จะทำให้เธอพัฒนาไปจนถึงแรงอันดับสามได้แล้ว ถึงตอนนั้นค่อยทวงบริษัทกลับคืนมาทีหลัง มันจะไม่ง่ายกว่างั้นเหรอ หนึ่งถึงสองล้านเลยเหรอเนี่ย บ้านเสี่ยวเหมยรวยชะมัดเลยหรือนี่จะเป็นโอกาสกันนะ ก็แล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอล่ะ ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนี่ อาจารย์ ผมเคยก้าวหน้ามากก็จริง แต่ช่วงนี้ผมก็ทำได้แค่อาศัยการใช้ทรัพยากรเยอะๆ และงานถัดสามตอนนี้ใช้ตั้งสี่สิบเครดิต เพื่อจะซื้อยาแค่หนึ่งเม็ดเลยนะครับ นั่นมันแพงมากเลย ครอบครัวของผมไม่ได้มีบริษัทให้ขายหรอกนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยกังวลว่าผมคงจะทำได้แค่พึ่งพลังกายกับพลังปราณเท่านั้น ไม่ต้องมาตีหน้าร้องไห้กับครูหรอกนะ ครูรู้ว่าบริษัทที่เธอเคยลงทุนเป็นสิบล้านนั่นยังอยู่ดี แต่ว่าตอนนี้ที่บริษัทก็ทำเงินได้ไม่ค่อยดีอยู่ จะมาบ่นว่าครูเอาเปรียบและไม่ยุติธรรมกับเธอเรื่องยังไง งั้นมาทำข้อตกลงกัน ช่วยครูจัดการคนหนึ่งแล้วครูจะให้เธอหนึ่งพันเครดิต หา หนึ่งพันเครดิตแล้วมันไม่ถูกนะ อาจารย์ อาจารย์เองก็เกือบจะเป็นระดับปรมาจารย์แล้วนะครับ แล้วผมจะจัดการคนที่อาจารย์ยังจัดการไม่ได้ยังไงล่ะครับ ครูไม่ได้บอกนี่ว่าเธอจัดการเขาตอนนี้ รอจนกว่าเธอจะสามารถฆ่าคนได้ก่อนนั่นแหละ ศัตรูเป็นระดับ master เหรอครับ เปล่าหรอก หรือว่า rank อันดับหก มนุษย์ถ้ำ ตกลงไหม ครูสัญญาว่าจะให้หนึ่งพันเครดิตกับเธอตอนนี้เลย แล้วครูจะไม่เรียกเก็บจากเธอเลย ถ้าเกิดเธอไม่ตายระหว่างทาง หนึ่งพันเครดิตเลยเหรอ ถ้าเป็นรางวัลคงต้องทำภารกิจอีก เป็นสิบงานงานกว่าจะได้เครดิตระดับนี้มา แต่ถึงยังไงไม่ได้จัดการตอนนี้ แต่ถ้ามาเสียดายทีหลังก็อาจจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีก ถ้าไม่ตกลงก็ลืมมันไปซะเถอะ ตกลงครับ ได้หนึ่งพันเครดิตมาอยู่ในมือ อาจารย์ลู่ตอนนี้ ใจดีจัง เกราะหนังชีวภาพระดับสี่รองเท้าต่อสู้เกรดสี่และถุงมือหนึ่งคู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยเครดิต อีกครึ่งเดือนมารับที่นี่ได้เลย ผมเข้าใจแล้วว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำจอมยุทธจนกัน ยี่สิบเอ็ด ล้าน ผมจ่ายเป็นเงินสดนะ เพิ่มยาฟื้นฟูพลังปราณระดับหนึ่งให้ผมอีก หกสิบห้า เม็ดนะครับ อืม เจ้าเด็กนี่ไม่ต่อรองแล้วเหรอ แถมยังดูสดชื่นอีกด้วย ครูรู้ศัตรูของลู่เฟินโล เจ้านั่นเป็นศัตรูของครูเหมือนกัน แหลงอันดับเก้าผู้ปกครองเมืองเทมเมือง ฮึ ชิปแล้ว ค่าจ้างแค่หนึ่งพันเครดิต ให้ไปฆ่าแรงอันดับเก้าเนี่ยนะ อาจารย์ลู่นี่ตาแหลมจริงๆนะครับ เธอคงจะรู้ว่าอีกไม่นานผมจะสามารถไปถึงแรงอันดับเก้าได้ แต่น่าเสียดายที่ผิวของนายไม่ได้สร้างมาจากเกาะ อาจารย์ อาจารย์บอกว่าผู้ปกครองเมืองเทียนเมืองเป็นศัตรูของอาจารย์ใช่ไหมครับ สิบปีที่แล้ว ลูกสาวลูเฟินโลถูกฆ่าโดยคนคนนี้ ในตอนนั้นครูก็อยู่ที่นั่นด้วย ความแข็งแกร่งของเขากับเราต่างกันมาก นอกจากจะช่วยคนอื่นๆไว้ไม่ได้ครูยัง อาจารย์ลู่มีลูกสาวด้วยงั้นเหรอ ไม่เห็นเคยพูดถึงเลยนะ ดูเป็นคนที่สามารถนอนได้ทุกเวลาเลยมากกว่าคงจะเจ็บปวดมากที่ต้องสูญเสียคนนั้นเป็นที่รักไปจะพูดเรื่องนี้ที่ไหนกันล่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ไม่เห็นการพัฒนาของเธอเลยนะ ยุ่งอยู่กับการทำแพลตฟอร์มอยู่หรือไง ช่วงนี้ความก้าวหน้าของผมช้าลงเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ไม่ดีหรอกครับ ตามครูมาครูจะพาเธอไปที่ที่หนึ่ง ไม่ไหวเขาทนมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มนุษย์ถ้ำนี่ ร่างกายของมนุษย์ถ้ำจะสามารถฟื้นคืนได้ถ้าเกิดว่ายังอยู่ภายในถ้ำ ส่วนพวกที่ถูกฆ่าไปนั้นร่างกายยังไม่สามารถสลายไปได้ในทันที และตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ดังนั้น จึงทำได้แค่ค่อยๆสำรวจไปอย่างช้าๆนี่เป็นการทดลองแบบไหนกันเหรอครับ ถึงต้องใช้คนเป็นๆด้วย เป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพลังจิตกับสมองนะรวมถึงสารที่อยู่ในสมองด้วย ที่จริงมันก็หมดหนทางแล้วล่ะ ถึงได้ทำแบบนี้ พลังวิญญาณเองก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับระดับปรมาจารย์ถ้าหากทำสำเร็จแล้วก็ บางทีในอนาคตมันอาจจะทำให้คนรับรู้ ถึงพลังวิญญาณและทำให้เรามีแรงระดับปรมาจารย์มากขึ้นก็ได้ เกี่ยวกับงานวิจัยนี้ครั้งที่แล้วเธอให้พลังงานชีวิตไปหนึ่งหมื่นแคลในภารกิจล้อมจับและปราบปรามใช่ไหม มีคนในกองบัญชาการมาบอกว่าคนคนนั้นดูจะเป็นคนที่นิยมมากเลย บางทีเธอน่าจะมาลองตรวจที่นี่ดูนะหาอาจารย์ผมก็เกิดเป็นคนเหมือนกันนะครับ ผมไม่มีทางมาตรวจแน่ และมันไม่เหมือนกับหวังจินหยางแห่งนานวอหรอกครับ เขาบอกว่ามันก็เป็นธรรมดานะ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เธอด้วย ไขกระดูกของผมก็คล้ายกับประหลอดอยู่นะครับ แล้วก็พลังจิตของผมสามารถจับพลังงานอย่างอื่นได้ มาบอกครูก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มันก็ไม่ต่างอะไรจากการโน้มน้าวครูหรอกนะ อีกอย่างเธอไม่จำเป็นต้องไปกังวลเกี่ยวกับมันมากหรอกนะ ไม่ได้จะฆ่าแกกันสักหน่อย ก็แค่อยากจะตัดเนื้อบางส่วนขูดกระดูกบางข้อ แล้วก็อาจจะกระตุ้นสมองบ้างก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ตัดเนื้อขูดกระดูก สกัดไขกระดูกเนี่ยนะ ลู่เฟินโลบอกว่านายต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับภารกิจในถ้ำเพราะงั้นเลยไม่มีคนจากหน่วยงานทหารมาหาเธอสินะ จอมยุทธของโม่โวสามารถทนต่อแรงกดดันได้ก็จริง แต่ว่าเราก็เห็นคุณค่าและความสามารถของพวกเขานะ ถ้ามีใครสักคนจะจัดการชำแหละเธอแล้วก็เธอขัดขืนไป มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี ไปกันเถอะครูจะให้เธอดูอีกอย่างอื่นอีก โอ้ ครั้งแรกเลยนะที่ผมได้เห็นหินเวทของจริงนะ จะหยิบขึ้นมาดูก็น่าจะได้รู้สึกถึงมันนะ นี่มันอันตรายมากเลยนะครับ สัมผัสได้ถึงพลังจิตใช่ไหมล่ะ อะไรนะ ใช่แล้วพลังจิตสามารถระเบิดออกมาได้ผ่านหินเวท เพราะงั้นเธอเลยรู้สึกได้ว่ามันอันตราย เมื่อไหร่ที่จิตเธอแข็งแล้วก็ต่อให้เป็นระดับสุดยอดปรมาจารย์เธอก็อาจจะสามารถคาดการณ์วิกฤตในอนาคตได้ ไม่อยากเชื่อเลยแฮะ ว่ามันจะมีประโยชน์กับพลังจิตมากขนาดนี้ อาจารย์ครับ มาตรฐานของปรมาจารย์คืออะไรเหรอครับ เวลาที่กะโหลกศีรษะแข็งตัวมันสามารถปลดปล่อยพลังจิตออกมา และที่สามารถเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ได้ก็เพราะการที่รวมพลังปราณเพื่อปลดปล่อย ควบคู่ไปกับทักษะการต่อสู้ได้นะ แรงระดับสามไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะกะโหลกสามารถบังคับได้แค่การรวมกันของพลังปราณและพลังจิตเท่านั้น กะโหลกจะแข็งตัวได้สมบูรณ์เมื่อเข้าสู่แรงอันดับแปดพลังวิญญาณ น้ำหนักของมันจะต่างออกไปจากคนธรรมดาและกลายมาเป็น กายวิชระแทน ฟังดูไม่แย่นะ แล้วทำไมผอ.ถึงได้ดูแย่แบบนั้นล่ะครับ แค่เพราะกระดูกแข็งแกร่งก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นอมตะซะหน่อย ผอ.ถูกบาดเจ็บ เพราะจากการผู้ปกครองแห่งเทียนหมิง ด้วยการใช้พลังจิตของเขาเอง และหลังจากนั้นเขาก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไป ในอีกแง่มุมคือต้องแรงอันดับสูงๆเท่านั้นแหละ ใช้พลังจิตได้จึงสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้สินะครับ ไม่แปลกใจเลยแฮะที่อาจารย์ลู่ไม่ได้ไปล้างแค้น เพราะเขาไม่สามารถจัดการกับเจ้าเมืองเทียนหนานได้นี่ ใช่แล้วล่ะ เพราะงั้นพวกเราเลยไม่อยากให้เธอเป็นปรมาจารย์นอกจากนี้ ปรมาจารย์งั้นเหรอ บอกให้ดูไม่ใช่ให้ไปชิงทรัพย์พลังของมัน อาจารย์นี่มันรู้สึกดีจัง ไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนเอาแต่พูดถึงหินเวท สิ่งนี้มันยอดไปเลย ความเร็วในการแปลงคุณสมบัติก็เร็วมาก แถมยังได้ผลดีกว่ากินยาเป็นไหนๆ หยุดพูดเรื่องนี้ไปสักพักก็แล้วกัน หรือเธออยากจะเสียตังค์มากกว่านี้กันล่ะ ผลกุหลาบ วันนี้ผมได้เรียนรู้มาเยอะมากเลย ต้องขอบคุณอาจารย์หลีมากเลยนะครับ เด็กนักเรียนคนอื่นๆในโม่โหวเธอเป็นคนที่พวกเราคาดหวังจะให้เป็นระดับปรมาจารย์มากที่สุดแล้วล่ะ ครับผม ผมจะหาเงินให้ได้เยอะๆ ครูเคยบอกเธอไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่าศิลปะการต่อสู้เป็นเรื่องหลัก ส่วนเรื่องเงินเป็นเรื่องรองนะ อย่าไปจริงจังกับแพลตฟอร์มมากนัก เข้าใจที่พูดไหม ทราบแล้วครับอาจารย์